มึงดู
แตกยังไม่โดน แตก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 
Mission success.
เกิดเขาตัวเกิด
ใช่เหรอ
เออดูมาตกอะตรงกลางครับ
เห็ดแค่เพื่อนรีบจังวะ
มันก็รีบเกินพวกกูยังไม่มาเลย ไอเด็กกูปาระเบิดให้
ว้าว
อุ้ยโดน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 ยิง
โดนโดนโดนแทนยิง
เห็นแม่งเต้นอยู่
ด้านล่าง
<laughs> สวย
ไอ้แค่ร้านกู
อะไรเห็นก่อน
กูยิงไปสองสามนัดแล้วมึงยิงนัดเดียว
แล้วเดียวเฮียอะไรยิงมันเกือบหมดแม็ก
ไอ้เหี้ยยิงนัดเดียวล่วงเลยกูเห็นอยู่
ไม่เอาไม่ร้อง
เจ้าตัวอยู่ฐานใช่ไหมไอ้เหี้ยร้าน
<laughs>
มึงดูมันทำเลย
เฮีย
เหี้ย
มาด้วยกันรักกันเองเลยเฮีย
ไม่ต่อหน้าต่อตากูเลยนะ
ปืนปืนไม่แรงอะจ๊อบ
ไอ้เหี้ยรัดกูอีกแล้วไอ้สัตว์โคตรเหี้ย
อยู่ไหนอ่ะ
แคบแคบแคบบี
Bomb has been planted.
ไม่ใช่หรอก
เออเห็นมันเดินกลับไปตรงนี่แหละ โบ
เหี้ยมันตก
กลางกลางกลางมากลาง แตกแตกแตก
เลย สัตว์โดน
Mission success.
ฮะ
มาอยู่ถามพ่อ
Destroy the targets.
แต่มันโคตร
Okay,
เหี้ยบอกไม่ได้ล้านเลยแบบนัดเดียวมีวีรบุรุษนัดสุดท้ายเหี้ย
move out.
มั่วเลยมั่วเลยไม่ได้ทำงานเหมือนมึงนะจ๊ะ อ้าวจ๊อบตกใจ
โอ้ยลูกซองโอ้ย <laughs> ไอ้ยิงไม่โดนเลยสัตว์แทนระวังซ้าย
ขวาขวา
ไข่ไฟ
มีลูกซองมีลูกซองกลางมีลูกซอง
ร้อยหนึ่ง
กูก็บอกอยู่มีลูกซอง
เดินไปเก็บเดินไปเก็บดิเฮ้ย
แต่เดินไปเก็บดิ
นี่เลย
โง่ไหม
เดินเข้าไปเออเดินไปดิ
เนี่ยไอ้เหี้ยพวกเรา
โอ้ยแค่เคาะรอเลยสัตว์ตายตายกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย
แม่งสายยิงดัก
เนี่ยบอกแล้วมีรู้สึกนัดสุดท้ายยิงไม่ได้
โอ้ยโอ้ยเอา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 เพื่อนยังไงเอา
เดี๋ยวบันได
Mission failed.
ไอ้เหี้ยยิงไม่ได้แบบ
บันไดแม่ง
Let's do this.
แล้วไม่เอาดีอยู่ร้านไม่ทันไม่จะร้อง
ไอ้เหี้ยมีแล้วหลุดนัดสุดท้าย
ก๊อฟมันร้องโอ้
ไปเข้าเพลงแล้วไอ้เหี้ยแทนตายอีก
เอหนึ่งตัว
ตายเหี้ยไม่ตายเลยยังอยู่มองดู
แตกแตกแตก
ตรงกลางระเบิดไอ้ตรงกลางลูกซอง
แตกแตก
ลูกซองโดนแทนโดนลูกซองยิง
โอ้ยเหี้ยแม่งแรงนะ เดี๋ยวดูความ
อยู่ไหนอ่ะ
ตรงกลางมีไงอยู่
ไม่ใส่ไหนแม่ง
กูเห็นละกูเห็นละ
ไม่ได้อยู่ในนั้น
เห็นมันเต้นอยู่
มัน มันมีสองตัวแค่นั้นแหละ
มันอยู่นี่
มีสองตัว
ปั้มเห็นไหมกูบอกแล้วอยู่
มึงก็วางระเบิดแล้วลูกซองมีสองตัว
เอ้ยเพื่อนเข้ามาแล้ว
เฮ้ย
บอกกูบอกลูกซองสองตัวด้านหลังนะครับ
อ่ายังไม่โดน สวย
เพื่อนเราเข้ามาแล้วเบลเพื่อนเรามาช่วยแล้ว
ด้านบนด้านบนด้านบน
เพื่อนเรามาช่วยแล้ว
ไอ้ลูกซองกูวางระเบิดได้คิวเลย
ไม่รีบพี่
อ่ายิงขา
เพื่อนเพื่อนมาช่วยแล้วเบล
เพื่อนไม่อยู่ตั้งแต่ไกลเลยแบบนี้เห็นไหม
จากฐานเลยเพิ่งเกิด
ขยันยังวะ
ไอ้แค่
โอ้ยแย่แค่
ผ่านบอก
Mission success.
เกิน
Destroy the target.
บอทบอทบอท
Go, go, go!
ชอบเลย
เมื่อกี้บอทมันไม่ได้ถือมีดมาเลย
เหี้ย
อะไรอ่ะทำไม่ได้ถือมีดก็ไม่ใช่มีดครับ อุ้ยเชี่ยบอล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 
วันไหนวันไหน
ไอ้ที่แผลมึงจะ
ไอ้เหี้ยเลย
ไอ้แทนอีกแล้วลูกตองอีกแล้วกลางเต็มเลย
รีบไปไหน นี่เนี่ยสามตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
กลางสามตัวเบลมึงหันไม่นี่ทำไม
ตายตาย
สามตัวเบล
ตายมึงเบลตาย
โอ้ยเหี้ยเยอะเลย
โอ้ยเพื่อนช่วยอยู่เว้ย
ไหนวะ
โอ้ยเพื่อนตายแล้ว แคบบีไม่เคยเห็น
หลังกล่องเมื่อกี้หลังกล่องกลาง
ไปเก็บเก็บของ อย่าไปหย่องดิวะ
นี่แทนมันเกิดชาร์จเข้าไปให้โดนยิง
อยู่ตรงไหนอะระเบิดอะ
ระวัง
โอ้อยู่บี
กลางกลาง
ระเบิด
กลางพื้นกลางเลยหน้าหน้าประตูอ่ะ
เออ
ประตู
ในแมปไปอยู่บีเพื่อนเก็บไปแล้ว
เอาเพื่อนเก็บเดินไปแล้ว
เออจะบอกให้ประตูเป็นลูกซองด้วยประตูมัน
แล้วมึงอยู่แคบด้วย
เออ
เน็ตแค่
อย่าไปหย่องดิ
ไม่หยองก็เฮียแล้วจริง
ที่แทนไม่เสร็จเดินเข้าไปใกล้ประตูให้ยิงง่ายขึ้น
อย่าหย่องดิจ๊อบอย่าหย่อง
ไม่ยอมเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่หยองก็เฮียแล้ว
เดินไปเลยยอมเสียตอนนี้ยังไงลูกซองก็แพ้ มันยืนอยู่ในแคบอยู่แล้วไม่ยืนในโง่
ไม่เอาดิอนุทินไม่ร้อง แบะ <laughs>
เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเพื่อนใจเย็น <laughs> โอ้ยแฟด เอ้ยยังไม่โดน กระสุนกูเยอะกว่าเว้ย
เอาเลยชาร์จนัดเดียวหาย
ไม่ชาร์จว่ะ
ไม่ชาร์จว่ะไม่แค่แบบกะอยู่บียาวๆ <laughs> อยู่แคบเลย คือเขาเจ็ด
เจ็ดด้วย
แต่มันก็เจ็ด
แตกแตก ไอ้เหี้ยออก มาโดนโง่เลยแต่
Mission success.
โอ้ยืนเฉยๆกูก็รอแล้วแบบ
Destroy the target. Okay,
ก็มามาแก้แค้นแล้วก็
move out.
โอ้โห
เอไม่มี เอา อะไรของพวกมึงวะ
ให้แตก
เพื่อนไอ้เหี้ยบีอะ จ๊อบระวังหลัง ถอยลงมาจ๊อบถอยลงมา เดี๋ยวพวกกูบอกเองระเบิดกูโดนโอ้ยโอ้ยหลังหลังหลังก็มีหลังเต็มเลยแทนหลังเต็มเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเอา <laughs> ไอ้เหี้ย
Mission failed.
เล่น นี่อะไรกันเนี่ย
Destroy the target.
กูเข้าบีดี กว่าไม่ได้
Go, go, go!
<laughs>
ปาจิกปาดาดา ปาปาปา
แตกหนึ่ง เออ เอหนึ่งเจ็บ เอยาวเอยาวเจ็บ
ปวดเหี้ยปะ
เอาเพื่อนตาย
เอหาเอมีไหม
อยู่ตรงจ๊อบ เพื่อนเพื่อนยิงเพื่อนยิงเออ <laughs> จับหลังจับหลัง สวย ระวังหลังนะ ระเบิดอยู่ใครอ่ะ อยู่ไอ้แทนนี่ติดเล่นอยู่
ว้าว
ตรงกลางกลางเออตรงกลางนั่นแหละ จับเอไปเอ
แป๊บนึงดิเหี้ยเลือดน้อย
Bomb has been planted.
ไปเลยโหระดับนี้เลื่อนเหลือหนึ่งก็ชนะได้ระดับจ็อบแล้ว
โอ้โห มันพูดไอ้เหี้ย เจอเสียงตีนใครวะน่ะ
ไม่รู้ สวยแทนเย็ดเจออย่างเอา
Mission success.
พี่ทัน
ไอ้เหี้ยเจอเสียงตีนใครก่อนถึงพวกมึง
เลยนี่เลยนี่นี่
นี่
รถไฟ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 เฮ้ยหกตัวเลยเหรอ
มาแล้ว
กูบอกแล้ว
กูโดดพร้อมกันเลยไก่เบลไอ้แถบ
เฮ้ยใช่เปล่า
ไก่เบลพร้อมกันเลย
มันดักเกิดขนาดนี้ใช่หรือเปล่า
ไม่อยากเกิดเพราะว่าแต่มันเข้าหัวสองคนเลยเมื่อกี้ กูกระโดดยิงนะ
ไม่นักเกิดนั่น
Bomb set A.
อืม
ยิงแล้วไม่ยิงหมดมา พี่แทนไม่ไปอ่ะ
<laughs> แพ้เราไอ้เหี้ย
พี่แทนไม่ไปวะ
แทงไปไหนอ่ะ
ไม่อยู่
ถอยไปไกลเลยเหี้ย
กูหนีอยู่เหี้ย
Mission failed.
ดูเหี้ยเลยแต่มาถึงก็ดัก
เหี้ย
เลยยิงเลย
Defend the targets.
ไอ้เหี้ยมาถึงดักเกิดเลยน่าเกลียดเกิน
Okay, move out.
เมื่อกี้เบลโดนหัวเหี้ยกูก็โดนด้วยเลยสัส
เกิดมาไม่ทำเหี้ยเลยหันมาเจอเลยอ่ะ
เนี่ยหันมากูเห็นกูก็ยิงเลยนะ
ไอ้เหี้ย
ตอนในกูจะแตกแล้ว
เอยาวหนึ่งตัว
เอเชื่อมตัวหนึ่ง ระเบิดตกเอเชื่อม
แตกแตกแตก จะจะ
ไม่ได้เปลี่ยนปืน
ไปไหนตัวหนึ่งวะ เพื่อนแตกไหนอะ
อยู่กลางอยู่กลางอยู่บีโดนยิงบี ตรงกลางบีอ่ะฝั่งบี
กำลังไป
มิดบีมิดบีครับผมมิดบีเชื่อมบี
แตกแตกแตก
Mission success.
เกิดคนตัวตูเกิด
เกิดที่อะไรตอนนี้ล่ะ
Defend the targets.
อุ้ยสวยอยู่
Go, go, go!
ผู้หญิงสองเลย
สองวันทำไมผู้หญิงสอง
เกมนี้ผู้หญิงเล่นเยอะจังวะ
ฮะ
เดี๋ยวออกแก
ไม่รู้
ผู้หญิงจะได้มาของจริงบ้าง
ไม่เว้ย เอยาวหนึ่งตัว
เพื่อนมา
โอ้ยเจ็บ
พี่แทนอะไรเนี่ย โอ้โหบีไม่มีคนดูเยี่ยปล่อยมา
ถามจริง
เออเยี่ยแทนปล่อยมาแล้วไม่
ปล่อยอะไรกูอยู่กลาง
เอยาวสองเอยาวสามเอยาวสาม
มึงเอาหมดเลยเนี่ย
แตกหนึ่งแตกสอง
กูอยู่กลาง
อยู่หลังต้นไม้หนึ่งตัว
โดนโดนอยู่ตรงนี้
โดนโดน
อยู่นี่ไง
อยู่ตัวนึง
สวย เก็บหมด <laughs> จับเก็บหมด
Mission success.
มึงเก็บ
เก็บพี่ใหญ่เก็บสองตัวเอง
Defend the target.
กูเก็บตัวเดียว
Okay, move out.
ไปแล้วจ้า
ที่ร้านแม่งเหี้ยจัดเลย
ด่านบีมีคนดูอีกแล้วไอ้แทนเข้ากลางนี้ โอ้ย
ไม่ขับไปไหนดีวะ
เอเงียบ
อยู่กลางศัตรูอยู่กลาง ข้างบนข้างบนข้างบนกลางเอ
เอเงียบ
ข้างบนกลางเอกูเห็นอยู่เต้นกับกูเนี่ย
ใช่เหรอ ขอโชว์เป็นหนึ่งสเต็ปพี่จ๊อบ
เขาโชว์ไลฟ์มันเต้นอย่างนั้นมันกูยิงไม่ได้มันเต้นฮิปฮอป หัวมันลงพื้น
อืม
ทั้งตัวมันลงพื้นอ่ะต้องยิงพื้นอย่างเดียว มันเป็นท่าเต้นที่โคตรเหี้ยยิงพื้นอย่างเดียวเท่านั้น
ชึบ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  ชึบ ชึบ เอ้าอยู่ฐานสองตัววะ กูขอก่อนแล้วกัน ไอ้เหี้ยแทนแทนตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ยิงได้เลย
แตกแตก ไอ้เหี้ย แทนรัดกูไอ้สัส
Mission success.
ไอ้กูยิงกับตัวนี้ ด้วยไอ้เหี้ย
Defend the target. Let's do this.
ที่รัก ขาไม่เล่นหน่อยที่รัก
เมื่อกี้มันจะว่ากูโกไอ้เหี้ย
ทำไม
เออหางปืนไปโดนหัวนัดเดียว
ไม่รู้ไง
ปัดอันเนี้ยสะบัดสะบัดมือยิงอ่ะ คล้ายๆลากเมาส์สะบัดมือยิงอ่ะไอ้เหี้ยเข้าหัวเลย
เฮ้ยเพื่อนเอาวะ เฮ้ยแล้วมาตก
ประตูอยู่ฐานหมดเลย
มาตกยาวๆอีกตัวหนึ่งอ่ะ
Bomb spotted.
เหี้ยแม่งมึงยิงฐาน
<laughs> ไอ้เหี้ยแทนไวไอ้สัตว์รู้มีตัว เอ เอฟ เค ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวที่ยิงที่ยิงดักเกิดเราอ่ะมันยืนเฉย
ยิง ไม่ไปไหนหมดมาเนี่ย
เออ หมดเลยไอ้เหี้ย
ไม่ตัวที่ยิงดักเกิดเรามันยืนเฉยแทนมันยิงฟรี
เอเอยาวยาว
อยู่ไอ้เหี้ยโอ้โห
เฮ้ยกลางกลางกลาง พูดผิด
เข้ากลางเข้ากลาง
เอ้าโดนเก็บหมดเลย
เก็บหมดเลยครับผม
สุดยอดไปเลยครับ
เกิดเกิดมายิงเลยครับโคตรโหดนะ
ข้างไหน
ระดับเรายิงดิ
เอ้ย
ครับ
ยิงไม่โดน เอส เค
อะไรครับผมจากห้าคนแพ้หมดเลยครับ
<laughs> เฮ้ยมันแทนมันสามแล้วนะเว้ย
เออไม่รีบยิงมันยิ่งเกิดนะมึง
แทนมันสามแล้วนะ
อยู่ไหนอ่ะ
ทางขวาเนี่ยทางยาวยาว สองตัวเลย
แทนอีกตัวมึงเปลี่ยนปืนทำไมอ่ะ
ไม่เดินเร็ว
มึงจะเดินเร็วเหี้ยถือปืนถอยดิ
เดินเร็ว
โอ้โห มันเกิดใหม่อีกตัวหนึ่งอย่าลืมนะโดนดักข้างหลังนะ
เรียบร้อยครับ
กูบอกแล้ว
Mission failed.
บอกคุยบอกปุ๊บยิงปั๊บ
บอกไปตั้งนานแล้วว่ามันเกิด
Defend the target.
เออกูบอกไปตั้งนานแล้วว่ามัน
แล้ว
Go, go, go!
เกิดมันไม่ฟังกูเลยอ่ะ
จะทำไงได้ไอสัตว์เลือดเหลือห้าให้กูไปไหนอ่ะ
มึงก็เต้นตรงนี้ดิ
แทนจะไปดักยิงอีกไหมเนี่ย
เฮ้ยไปดักยิงดิเออไปดักยิงดิ
ไปเลยเฮียกูเฝ้าดีกว่า
โอ้ทำเป็นเท่ไอ้สัส
อุ้ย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 
เนี่ยทำเป็นเท่ไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยเข้าบ้าเลย
แต่ครับ เอยาวหนึ่งตัวสวย
ไม่ไอ้ยาสามตัวหนึ่งตัวที่อะไร
แตก
เอยาวเอยาวไม่ใช่กลาง
อ๋อกลางมาสามแล้วนะ กลางหลุดมาแล้วบอกเลย เวลดักไปเวลดัก
แตกหนึ่ง
อ่า โอ้ยปืนลายโคตรเท่
ไอ้เหี้ยแตกเลือดน้อยเร็วกลางกลาง
กลางไหนมันเข้าทางไหน
อยู่กลางกลางเอมันขึ้นกลับกลางไปแล้วกลับกลางไปแล้ว
ก็จะให้กูไปยิงไงล่ะ
เพื่อนแตกนะ
ใจเย็นดิ
แล้วมึงจะเดินกลางเอทำไม
อยู่
แล้ว
เนี่ยบอก
แตกแตก
Mission success.
โหดจังเลย
Defend the target.
<laughs>
Okay, move out.
เนี่ยเกมนี้แม่งเวลาจะดูสกอร์นี่แม่งต้องหยุดเดิน
ฮะ เออ
เพื่ออะไร ทำไมคือกูแบบกูกลัวโดนล้มหรือไง
เอยาวหนึ่งตัวเพื่อนแตก
มันแตกกลางเหรอ
เอยาว
ไม่ไม่ประตูอยู่กลางอ่ะเต็มเลย เติมเลย
แตกแตกแตก
ประตูไปหมดแล้วกลางเดี๋ยวต้องมาแทน
ไปไหนวะ
ก็แตกหมดแล้วเพื่อนยิงหมดแล้ว เดี๋ยวต้องมาแทน เดี๋ยวต้องนะ
อยู่บีอยู่บีอยู่บี แทนบีสองตัว
เออเห็นแล้ว ไม่รู้จะยิงฝั่งไหนก่อนเลยสัตว์
จับซ้าย เข้าบีไปแล้วเข้าบีไปแล้วสวย
Mission success.
บอกกูทำไมกูยิง
กูก็บอกอยู่ช่วยดูแมปไง
แม่ ยิงนี่ไม่เหมือนมึงนี่รอมาเก็บสวยแล้วกู
สวยที่อะไรกูก็ยิงสองตัว
อย่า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 
ยิงให้ไม่เจ็บ ยิงให้เลือดมันหมด